ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความ ชื่อบทความว่า 11 หรือ 14 พฤษภาคม 64 ตำรวจจะทำอย่างไร ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 มีข้อความดังนี้ เมื่อคดีน้องชมพู่เป็นคดีที่มีอัตราโทษอย่างสูง เกินกว่า 3 ปี และเป็นคดีอุกฉกรรจ์และไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดวงเล็บคนร้าย ดังนั้นถ้าพนักงานสอบสวนจะงดการสอบสวน จะต้องทำการสืบสวนสอบสวน ติดต่อกันมาไม่น้อยกว่า 1 ปี นั่นหมายความว่าต้องให้เลยวันที่ 14 พฤษภาคม 64 โดยพนักงานสอบสวนมีอำนาจเพียงเสนอพนักงานอัยการและทำความเห็นเพียงว่า ควรให้งดการสอบสวน ดังนั้นจะงดหรือไม่งดไม่ใช่อำนาจของพนักงานสอบสวน แต่เป็นอำนาจของพนักงานอัยการอย่างชัดเจน โดยพนักงานอัยการสั่งให้งดหรือให้ทำการสอบสวนต่อไป ให้พนักงานสอบสวนต้องทำตามคำสั่งนั้น ชัดเจนแล้วนะครับ เมื่อครบ1 ปีพนักงานสอบสวนมีอำนาจเพียงเสนอความเห็นพร้อมสำนวนไปยังพนักงานอัยการ ว่าควรให้งดหรือสอบสวน แต่จะงดหรือไม่งดเป็นอำนาจพนักงานอัยการครับ เวลานี้มีข่าวปลอม ข่าวปล่อย ว่าจะมีการจับชาย 3 หญิง 1 นั่นอาจจะเป็นข่าวปล่อย ข่าวเพื่อชี้นำตำรวจให้จับสักที หรือเป็นการปลอมข่าวเพื่อให้ FC ลุงพลได้เฮ แต่ที่ทราบว่าตำรวจยังไม่ขยับอะไรเลย อาจจะเนื่องจากโควิด -19 แต่เชื่อว่าหลังโควิด -19 ตำรวจจะแถลงอะไรออกมาชัดเจน วันนี้เป็นการเขียนข้อกฎหมาย ซึ่งอ่านและเข้าใจยาก จึงขอเพียงสั้นๆ เท่านี้ครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ 11 หรือ 14 พฤษภาคม 64 ตำรวจจะทำอย่างไร งดหรือไม่งดการสอบสวน และใครมีอำนาจสั่งให้งดหรือไม่งดการสอบสวน คดีน้องชมพู่วันที่ 11 พฤษภาคม 64 ครบรอบวันหาย วันที่ 14 พฤษภาคม 64 ครบรอบวันตาย ดังนั้น คดีฆาตกรรมน้องชมพู่จึงอยู่ในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 หลายคนให้ความเห็นว่าถ้าครบ 1 ปี คดีน้องชมพู่ตำรวจจะดำเนินการต่ออย่างไร งดการสอบสวน ภาษาชาวบ้านเรียกว่าแขวนคดี หรือไม่งดการสอบสวน และใครมีอำนาจในการสั่งให้งดหรือไม่งดการสอบสวน นักกฎหมายหลายคนให้ความเห็นคลาดเคลื่อนกันไปตามประสบการณ์ ดังนั้นวันนี้ ทนายขอเฉลย แบบเอากฎหมายมายัน เพื่อให้ไม่ต้องเป็นสิ่งที่สงสัยกันต่อไป ตามปวิอาญามาตรา 140 เมื่อพนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบในการสอบสวนเห็นว่าการสอบสวนเสร็จแล้ว ให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ 1. ถ้าไม่ปรากฏตัวผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิด และความผิดนั้นมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี ให้พนักงานสอบสวนงดการสอบสวน และบันทึกเหตุที่งดนั้นไว้ แล้วให้ ส่งบันทึกพร้อมสำนวนไปยังพนักงานอัยการ ถ้าอัตราโทษสูงเกินกว่า 3 ปี ให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการพร้อมทั้งความเห็นที่ควรให้งดการสอบสวน ถ้าพนักงานอัยการส่งให้งดหรือให้ทำการสอบสวนต่อไป ให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติตามนั้น แต่เนื่องจาก กฎหมายไม่ได้ระบุวันเวลาการงดสอบสวนไว้ชัดเจนดังนั้น ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ออกเป็นกฎหรือระเบียบให้เจ้าพนักงานดำเนินการดังนี้ คดีที่งดการสอบสวน เพื่อมิให้ส่งสำนวนการสอบสวนต้องตกอยู่กับพนักงานสอบสวนนานเกินควร ฉะนั้นคดีใดที่ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิด เมื่อพนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบเห็นว่า ได้สอบสวนมานานพอสมควรที่จะเสนอของดการสอบสวนให้ถือปฏิบัติโดยถือตามระยะเวลาที่ดำเนินการสอบสวนมาแล้วดังนั้น 1. คดีอาญาทั่วไป จะต้องสืบสวน สอบสวน ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือน 2. คดีอุกฉกรรจ์จะต้องสืบสวนสอบสวน ติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ชื่อบทความว่าข้อมูลสุดท้ายใครคือฆาตกร โดยคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 มีข้อความดังนี้ครับ จากลุงพลไปสู่บ้านสามหลัง จากบ้านสามหลังไปสู่คนอุ้มศพน้อง ดังนั้น FC ทั้งสองฝ่ายที่ทะเลาะกันด่ากันไปมาถือว่าเจ๊ากันไป หลงทางเสียเวลาหลงด่ากันเอง ไร้สาระสิ้นดี มีบางคนว่า น่าจะมีคนร้ายหลายคน คนเดียวทำไม่ได้ อันนี้ทนายไม่เถียง แถมคนร้ายมีการวางแผนกันมาอย่างดี ด้วยจุดประสงค์บางอย่าง ไม่ได้คาดคิดว่าน้องชมพู่จะถึงแก่ความตาย แต่เมื่อตายแล้ว ก็ตายไป คนอยู่ต้องช่วยคนอยู่ คนกันเองทั้งนั้น ท้ายสุด ถ้าตำรวจจับคนอุ้มศพน้องขึ้นเขา ทนายก็จะไม่ขยายเรื่องออกไป จบก็คือจบ แต่ถ้าวงล้อหมุนกลับมาที่บ้านหลังเดียวอีก ค่อยคิดกันว่าจะช่วยเจ้าของบ้านอย่างไร แต่นั่นเป็นการคาดการณ์ที่ร้ายสุด เพราะลุงเจ้าของบ้านคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นอีกแล้ว ท้ายนี้ ลุงต้องขอบคุณ FC นักคิด นักเขียน นางที่อยู่แดนไกลที่ออกมาปกป้องลุง งัดข้อเท็จจริงออกมาพูด ทำให้ลุงไม่ถูกหวย ถ้าไม่มี FC มือฉกาจกลุ่มนี้ ลุงถูกหวยไปแล้ว ไม่มานั่งสบายๆ อยู่กับครอบครัวเหมือนทุกวันนี้แน่นอน ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่า ขอแสดงความเห็นนะครับ ในฐานะคนความรู้น้อย ทนายไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าใครเป็นฆาตกร ทนายแค่มีสิทธิ์แก้ต่าง ให้กับลูกความไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายโจทก์หรือจำเลย ถูกต้องไหมครับ ใครรู้ช่วยอธิบายหน่อย ถัดมานะครับบอกว่า กราบขอบคุณท่านทนายนิทัศน์มากค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รักในความเมตตาของท่านทนายที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่รู้จะกดหัวเราะหรือถูกใจ หรือเศร้าเพราะทนายวิเคราะห์รวมกัน ให้อ่าน โอ้ ให้คิด ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ข้อมูลสุดท้าย ใครคือฆาตกร สองข่าวยืนยันว่า หลังตำรวจรวบรวมสำนวนเสนออัยการ เพื่อให้อัยการมีความเห็นทางคดี วงเล็บ ทำตามระเบียบกฎหมาย ต่อจากนั้นใครจะถูกจับกุม แพรมๆออกมาว่า หลังจากเสนอสำนวนอัยการแล้ว อีกไม่นานเกินรอ อาจจะปลายปลายเดือน น่าจะมีการออกหมายจับคนที่อุ้มศพน้องชมพู่ขึ้นมา ถ้าเป็นไปตามนี้ บ้านสี่หลังปลอดภัยหมด มีคำถามถึงทนายว่า คนอุ้มศพน้องขึ้นเขาคือฆาตกรตัวจริงหรือไม่ อันนี้ทนายไม่กล้าฟันธง แต่สายข่าวยืนยันว่าตำรวจจะจับเท่าที่จับได้ ส่วนคนที่อุ้มศพน้องขึ้นเขา จะตัวจริงหรือตัวปลอมไม่สำคัญ แต่การที่ซ่อนเร้นปิดบังการตาย เอาศพไปซ่อนถือว่า กระทำผิดต่อกฎหมายแล้ว ส่วนคนที่ถูกจับจะโวยวายอะไรหรือซักทอดใครคงไม่มีโอกาสพูดได้มากแล้ว และอาจไม่ได้พูดเพราะพูดไปก็ไม่มีผลดีต่อตัว ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้ ถือว่าตำรวจปิดคดีได้กลางๆ คงคาใจประชาชนอีกหลายประเด็น แต่นั่นไม่สำคัญแล้ว เพราะคดีจะค่อยๆถูกลืมเลือนกันไป แถมใครวิเคราะห์ตำรวจก็อาจถูก FC บางกลุ่มถล่มเอาได้ ดังนั้นจึงต้องปล่อยให้ตำรวจปิดเกมเสียที